มันต่อคลิปสักน้อยครับตอนนี้ก็ เอ่อเป็นเพื่อนชาวประมงเขาก็ล้อลูกก้าอำเภอเวียงสาอยู่นะครับนี่ป่าของคุณพี่นะครับนี่ เอานี่เป็นป่านิ้นครับเป็นป่านิ้น อ่า อากาศเริ่มร้อนแล้วครับยังบ่บ่ บ่ถึงเก้าโมงเนี่ยอากาศเริ่มจัดจ้านแล้วครับ ปาโตผมคงจะ อ่าบ่มันมีห่มเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอ เพื่อนๆชาวประมง เหลืออยู่ บ่หลายท่านแล้วครับผมพอนี่นะ อ่าประมาณสัก อ่าสิบท่านได้นะครับติใจเหลืออยู่นะครับสิบท่านได้ คงจะ ติดตั้งทินนี่ก็คงบ่มีแล้วนะครับคงจะปิดกันแล้วนะครับตอนนี้คงจะเหลือชาวประมงที่อำเภอเวียงสานะครับเนี่ยเล่นกันไปก่อนนะครับผลบ้านไกลนะครับสำหรับ ชาวประมงที่อยู่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอท่าวังผาเนี่ยคงจะเริ่มทยอยกันปิกแล้วนะครับ เดี๋ยวถามคุณปีกันคุณ คุณปีอยู่ที่ไหนครับ นะนะครับเพื่อนเพื่อนผมถามทุกครั้งทางวังผาถ้าวังผาจะมาหลายอยู่เนาะ เออสักสักสามสิบเจ้าได้ก่อนนะ เออมันน่าจะถึงน่า สาว สักสิบห้าเจ้าเนี่ยเนาะอืมบอกกี้ถามเจ้าได้กับวังผาวังผาเนี่ยคงจะได้ปิกถ้าขายบ่หมดก็คงไปไปขายที่วังผาปะเนาะ อ่าผมจะคงจะบอก บ่ได้ทายทำอย่างแล้วเพื่อนๆผมคงจะปิกเหมือนกันครับเพราะบ่มีเปิ่นลงป่าบ่มีแล้วครับคลิปนี้คงจะลำลาพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกกันไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ